สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงนพวรรณเหมือนแม้น สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพเรืออินโดนีเซียขึ้นระวางประจำการเรือเร็วโจมตีชั้น เค ซี อาร์ หกสิบ ลำที่ หก นายโจโควิโดโด ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย เป็นประธานในพิธีขึ้นระวางประจำการเรือเร็วโจมตีชั้น เค ซี อาร์ หกสิบ ลำที่ หก ชื่อ เค อาร์ ไอ ปานา หมายเลข หกสองหก ณ อู่ต่อเรือดำน้ำของบริษัท พี ที พอล และจะเข้าประจำการในกองเรือที่ สาม ภาคตะวันออกของกองทัพเรืออินโดนีเซีย ฝรั่งเศสเสนอสร้างเรือดำน้ำชั้นสกอร์เปียน พร้อมระบบ เอ ไอ พี จำนวน สอง ลำในอินโดนีเซีย บริษัทเนวัลกรุ๊ปของฝรั่งเศสเสนอโครงการสร้างเรือดำน้ำชั้นสกอร์เปียน ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไม่ใช้อากาศ เอ ไอ พี จำนวน สอง ลำ พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างเรือดำน้ำทั้งสองลำ ที่อู่เรือของบริษัท พี ที พอล ในสุราบายะ อินโดนีเซีย รัสเซียและเวียดนามหารือระหว่างกันเพื่อจัดฝึกซ้อมทางทหาร ศูนย์ข่าวกองทัพภาคตะวันออกของรัสเซียจัดการประชุมทางไกลระหว่างพลตรีเซอร์เกย์ ลากุสกิน ผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการระดับภูมิภาค และพันเอกอีวานทาลาเอฟ ผู้อำนวยการกองความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศ ผู้แทนกองทัพรัสเซียกับพลตรีโดดิงแทง ผู้แทนกองทัพเวียดนาม เพื่อวางแผนจัดการฝึกร่วมทางทหารระหว่างกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการ และการแก้ไขปัญหาในสภาพแวดล้อมทางยุทธวิธีที่ยากลำบากของผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับบุคลากรกองทัพเรือ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าว ขวทร หรือระบบ ไนซ์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ